โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้จะมา แบ่งปันความรู้ครับ เรื่องการติดตั้งกรองเปียกครับ มีข้อดีและข้อเสียยังไง อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมมี ตัวนี้ครับ ซื้อเป็นชุดมาก็ได้ครับ เมื่อเราซื้อเป็นชุดมาแล้วครับ แต่ของผมจะ เป็นท่อสร้างครับ ไม่ได้ซื้อมาเป็นชุดครับ ผมกองซื้อมามือสองครับ ตัวละ500 บาทครับ ตัวนี้ก็300ครับ สำหรับการเดินนะครับ เดินท่อ ผมก็เดินมาแบบนี้ครับ นี่ครับ แต่มีข้อเสียครับ ตรงนี้มันต้องปาดนะครับ ถ้าไม่ปาดก็ได้ครับ ไม่ปาดเราก็เดินท่อลงมาตรงนี้ครับ ลงมาตรงนี้ครับ แล้วก็มันจะได้เจาะตรงนี้นิดนึงครับ เอาท่อออกมา แบบนี้ครับ แต่ผมไม่ทำครับ ประหยัดงบครับ ตัวนี้ก็รถ8 ปีครับ ตัวนี้ก็เพิ่งล้างเสร็จครับ มารีวิวให้ดูครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกองชุดเดิมครับ ของชุดเดิมแต่ก่อน มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ผมกลับด้านนะครับ ตัวล็อกตัวเดิมยังอยู่ครับ นี่ครับ ที่ผมกลับด้านขึ้นมาครับ ก็ ใช้เป็นท่อยางครับ ตัวนี้ยังไม่ทันได้ทำเลสครับ ว่าจะเอาเลส ทั้งลำครับ ยังไม่มีเวลาไปทำครับ นี่ครับ ก็จะออกมาอย่างนี้ครับ สำหรับการต่อนะครับ บางคน ที่ผมเจอมานะครับ บางคนจะต่อ จากตรงนี้เข้าหากองตัวนี้เลยนะครับ ตัวนั้นเป็นวิธีที่ผิดครับ เพราะว่า ตรงนี้ใช่ไหมครับ มาเข้ากองตัวนี้เลย ตรงนี้มาเข้ากองตัวนี้เลย มันจะ ถ้าเราทำงานไปนานๆครับ ถ้าเกิดเราลืมเช็คน้ำมัน ใต้ถ้วยกรองครับ ฝุ่นมันจะวิ่งเข้าเครื่องโดยตรงเลยครับ โดยตรงนะครับ โดยตรง จะวิ่งเข้าเครื่องโดยตรงครับ แต่ถ้าทำแบบผมนะครับ ตัวนี้มามันจะมา เข้าตัวนี้นะครับ มันจะได้ อากาศที่ดีกว่าครับ ถ้าเอาเข้าตัวนี้เลยมันจะ ได้ฝุ่นเข้าเครื่องครับ ทำให้เครื่องพังไวครับ ก็จะมาแบบนี้ครับ ทำแบบนี้นะครับข้อดีครับ รถเราจะดูดอากาศจากตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีพัดลม1ตัวครับเป่าฝุ่นออก แล้วมันก็จะดูด เข้ามาเกิดมีฝุ่นมันก็จะมาตกค้างตรงใต้ถ้วยครับ มานี่ครับแล้วก็มาเข้าตรงนี้ครับเป็นตัวดูดครับ ดูดเข้ากอง ดูดเข้ากองมาครับมันจะเป็นกอง2ชั้นครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ จะเป็นกองตัวนี้ครับ เมื่ออากาศไหลเข้ามาครับ หรือรถดูดอากาศมาครับ เมื่อรถดูดอากาศเข้ามาครับ มันจะเข้าตรงช่องตรงนี้ครับ นี่ครับจะผ่านกองตัวใหญ่ กองตัวใหญ่คือกองตัวนี้ครับ แล้วก็มาผ่านกองตัวเล็กอีกครับ ผ่านกองตัวเล็กครับผ่านกองตัวนี้ ผ่านกองตัวนี้อีกครับเป็นกอง2ชั้นครับ แล้วมันก็จะมา ตัวนี้ครับ ท่อตัวนี้ดูด ส่งไปยัง ID ครับ นี่ครับ นี่นะครับเมื่อออกจากกองตัวเล็กครับ ก็จะวิ่งเข้ามานี่ครับแล้วก็เข้าไปหา ID ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับแต่ถ้าเรา ตรงนี้นะครับ ถ้าต่อตรงเข้าเลย โอกาสที่เครื่องพังครับ ก็ไปแล้วครับ 80% ครับถ้าไม่เช็คน้ำมันตรงนี้ครับ ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้เอาเข้าตรงนะครับ แนะนำให้เอากองเดิมไว้นะครับกองเดิมไว้ดีที่สุดครับ เพราะว่าเราจะได้กองนะครับ ตัวนี้ก็จะปัดฝุ่นหัวครับ1ตัวนี้ก็กองฝุ่นครับ2 3 4ได้ประโยชน์4ข้อครับ สำหรับทำแบบนี้นะครับ จะเดินท่อแบบไหนก็แล้วแต่ครับแต่ห้ามเอากองตัวเดิมออกครับอันตรายมากๆครับ นี่ครับจะประมาณนี้ครับ บางคนนะครับ มาพูดเรื่องท่อนะครับบางคนก็บอกว่า ท่อเดิม เงียบ เงียบก็จริงครับ พวกนี้มันจะมีข้อดีข้อเสียครับเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูครับ นี่ครับ ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นผมเปลี่ยนท่อครับท่อเดิมมันจะพักอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะออกตรงนี้ ไม่ต้องพูดถึงครับว่าเครื่องเราจะร้อนไหม เครื่องร้อนแน่นอนครับต่อให้ ทะลวงแคทมันยังไงก็ร้อนเหมือนเดิมครับเพราะความร้อนสะสมอยู่ตรงนี้ไม่สามารถระบายออกได้ครับ ข้อดีคือเงียบข้อเสียคือเครื่องร้อนไวครับสำหรับท่อเดิม แต่ถ้าเป็นท่อแต่งแบบนี้ครับ ไอเสีย มาตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นแค่คอท่อครับ ความร้อนตรงนี้ก็พัดลมก็เป่าก็ เย็นได้ครับในระดับหนึ่ง และเมื่อต่อมาครับ ตัวนี้จะเป็นพักอยู่บนครับ ตัวนี้เป็นพักบนครับ ครับ ความร้อน มาตรงนี้ใช่ไหมครับ ความร้อนอยู่ตรงนี้พอเวลาเรา ทำงานครับ ท่อมันจะปะทะกับลมหรืออากาศ มันก็จะระบายความร้อนได้เร็ว รถก็จะร้อนช้ากว่าเดิมครับ ข้อเสียคือเสียงดังครับ แต่ก็ทนเอาครับสำหรับรถเราครับ แต่ผมก็ ชิวๆครับ เพราะชอบแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับรายละเอียดนะครับ การติดตั้งกรองเปียก และท่อไอเสียครับ จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับ แต่ละอย่าง จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้เป็น ฟิวครับ ตัวไหนชอบหลวมผมจะทำแบบนี้ครับ จะซื้อเป็น กล่องฟิวแบบนี้มาครับ แล้วก็ต่อขาด้านหลังออก ตัวนี้ได้ฟิวตัวใหญ่กว่าเดิมครับ ข้อดี ส่วนตรงนี้นะครับ การล้างรถนะครับ ตัวนี้ผมก็เพิ่งล้างใหม่ๆครับ ถ้าพูดถึงการล้างรถ บางคนก็ล้างแต่ ภายนอกนะครับ ไม่กล้าล้างภายใน ส่วนตัวผมล้างหมดครับ แนะนำให้ล้างหมดเลยครับ แผงหม้อน้ำอะไรเอาน้ำเป่าได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ก็ใช้ลมเป่าออกอีกทีหนึ่งครับ จะได้ สะอาดครับ บางคนนะครับให้สังเกตรถ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนาๆนะครับ ตรงพัดลมครับ ตรงนี้ฝุ่นมันจะชอบเกาะครับ เอาน้ำฉีดล้างออกได้เลยครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น มันจะเป็นรูเข้าไปอย่างนี้ครับ ฝุ่นมันจะชอบไปเกาะครับ ใช้น้ำฉีดออกครับ แต่แผงหม้อน้ำใช้แรงดันน้ำเบาๆนะครับ อย่าฉีดแรงครับ ตรงไดสตาร์ทนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ครับ ใช้น้ำฉีดลงไปตรงนี้ครับ มันจะล้างฝุ่นออกเองครับ นี่นะครับ เป็นวิธีล้างรถที่ ถูกต้องนะครับ สูตรผมนะครับ ส่วนใครล้างยังไงก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปครับ ตอนนี้ก็ฉีดน้ำทิ้งไว้แล้วครับ เหลือลงน้ำยา นี่ครับ ชุดกรองเปียกตัวนี้ผม มือสองแต่ท่อนี้ผมทำหมด 1,500 ครับ รวมๆอะไรกับค่าช่างก็ 2,500 บาทครับ แต่ถ้าเป็นชุดก็อยู่ประมาณ 3,000 ถึง 3,500 ครับ ก็แล้วแต่รุ่นครับ บางรุ่นก็ถูกบางรุ่นก็แพงครับ ราคาแตกต่างกันไปครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับแต่ผมทำแบบนี้ครับทำงานทั้งวันนะครับงานดันหรืองานไถ ความร้อนนะครับขึ้นไม่ถึงตรงนี้ครับแต่ละวัน อยู่ประมาณนี้ครับ แต่ละวันครับอยู่ประมาณนี้ไม่ถึงครึ่งสักวันครับ ไม่ถึงครึ่งสักวันนะครับ ก็ลอง ทำดูครับมาไปดัดแปลงประยุกต์ใช้เอาเองครับ